เมื่อกี้คุณเต้นแบบผิดผิดผิดวิธีอย่างรู้เรื่องนี้ตอนนี้ครับโซฟีจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นที่สองที่เน้นคลุกกันอยู่นะครับบทนี้คนเหลือจะคลุกกันต่อกันเลยมามาเลยสักนิดนึงท่านี้มันดูยากมันดูง่ายแต่ว่าที่จริงมันเต้นยากเต้นยาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนแรกเราจะต้องเตรอดขร่าก่อนการย่อขาย่อขาแล้วก็เตรียมมือไว้อย่างนี้โอเคแล้วก็เราจะใช้แค่ส่วนนี้ในกา ก็จะเป็นขนาดอันเนี้ยปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคแล้วก็อะไรอย่างเนี้มันจะมีจังหวะในการก้าวออกแล้วก็เก็บโอ้ยเดี๋ยวจะออกอ๋มันก็จะเป็นอย่างี้ถ้าสมมติเราโชว์ทะนรวมนะคะก็จะเป็นแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนั่นแหละอ๋อมันจะมีก้าวออกสองจังหวะแล้วก็เก็บสองจังหวะแล้วก็เก็บคุณผู้ชมทตามมาพร้อมๆกันนะครับตอนนี้น้องโซฟีนะครับกำลังสอนพี่สองและพี่เนสในการเต้นเพลงของพี่ชินชินวุฒิอยู่นะครับผม นะฮะอันนี้สองแบบเข้าวเปล่าก่อนโอเคได้อเริ่มต้นเป่าก่อนหนึ่งเด้งไม่ต้องไม่ต้องใช้แขนกันดัวเองไม่ไหวะมแค่ใช้ชุดโาะเด้งพี่ขอโทษด้วยเป็นสัตตะยานที่เองนะครับผมไม่เป็นไรค่ะใช้แค่สะโพกเด้งปึ๊บปึ๊บโอเคโอเคหนึ่งสองแล้วก็เก็บมาเด้งต่อสามสี่ใช่ค่ะปึ๊บแล้วก็เด้งสาม เดี๋ยวจะคอยดูเดี๋ยวจะคอยดูน้องเนสนะฮะแล้วยิ่งเราเตียวบางนั่งน้อยเหมือนนิ่มเดี๋ยวโหพี่รำพุงใหญ่ด้วยนะฮะพี่หนูว่าพี่ทำได้งานพี่เลยท่านะจัดไปจัดไปจับไปพร้อมกันเลยนะฮะเพลงพร้อมเลยนะฮะบิวสิคพร้อมยังคะโอเค เอาเขาไม่อยู่จริงๆนะฮะตุ๊กตาเราต้องเชิญครับผมน้องซูซี่กับน้องเนสซี่ต้องบอกเลยว่าได้แล้วเมื่อกี้มีท่าจบให้ด้วยมีบอกว่าเสิร์ยเรานี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ก็บอกเลยว่าโหทงทงเนี่ยจะเคยไปนั่งหน้าจอทีวีระศักดสิทเต็นพร้อมกันทุกสองคนขนาดนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อน้องเนสพูดให้พี่หน่อยครับผมได้ค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงพร้อมกันก่อนค่ะ พี่สุกี้พี่จจนนี่กับพี่เบนชลาที<อ>้ากลับมาชัวร์นะครับ